ในทุกๆหนึ่งร้อยถึง หนึ่งพัน ปีเนี่ยจะมีเทพจากสวงสวรรค์ลงมาจุติยังโลกมนุษย์หนึ่งองค์ครับและเมื่อถึงวาระสุดท้ายเนี่ยแมวตาเพชรก็จะทิ้งเพชรตาแมวเอาไว้ให้เจ้าของก่อนที่จะกลับขึ้นไปบำเพ็ญตบะบนสวงสวรรค์ดังเดิมนั่นเองครับผม สวัสดีครับทุกคนครับผมนิกเองครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการเล่าเรื่องหลอนนะครับสำหรับรายการเล่าเรื่องหลอนเนี่ยทุกคนจะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะทุกคนเพราะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับความเชื่อส่วนบุคคลนะครับสำหรับเล่าเรื่องหลอนในวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนเนี่ยมาทำความรู้จักกับอัญมณีศักดิ์สิทธิ์ประเภทหนึ่งครับซึ่งเป็นของศักดิ์สิทธิ์ที่ทั่วโลกเนี่ยต้องการกันอย่างมากครับอัญมณีศักดิ์สิทธิ์นั้นมันก็คือเพชรตาแมวนั่นเองครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเรื่องราวของเพชรตาแมวมันมีที่มาที่ไปยังไงแล้วมันมีตำนานแบบไหนบ้างเดี๋ยวมารับชมกันครับแต่ก่อนอื่นนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องดูดิสามารถกดติดตามได้ตอนนี้เลยทุกคนและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องดูดิครับผมถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลยครับสำหรับคนไทยในสมัยโบราณเนี่ยทุกคนแม้แต่ในปัจจุบันนี้เองก็ตามนะครับคนไทยเราเนี่ยมักจะมีความเชื่อในเรื่องของตำนานแล้วก็สิ่งลี้ลับรวมไปถึงวัตถุมงคลต่างๆมากมายหลายชนิดเลยนะครับที่ต่างก็กล่าวขานกันว่าสิ่งของศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้จะช่วยคุ้มครองภัยอันตรายรวมไปถึงนำพาโชคลาภเงินทองแล้วก็ความเจริญรุ่งเรืองเนี่ยมาสู่ผู้ที่เป็นเจ้าของครับผมซึ่งเพชรตาแมวเนี่ยก็เป็นหนึ่งในวัตถุมงคลที่ถูกกล่าวขานกันมาอย่างช้านานแล้วครับสำหรับประวัติความเป็นมาที่ชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องเพชรตาแมวเนี่ยก็ไม่มีใครทราบแน่ชัดนะครับว่ามีมาตั้งแต่ยุคสมัยใดจะมีก็แต่เพียงเรื่องเล่าที่เล่าสืบต่อกันมาว่าการกำเนิดของเพชรตาแมวนั้นมีมาตั้งแต่ครั้งโบราณกาลแล้วครับโดยจะกล่าวกันว่าในทุกๆหนึ่งร้อยถึง หนึ่งพัน ปีเนี่ยจะมีเทพจากสวงสวรรค์ลงมาจุติยังโลกมนุษย์หนึ่งองค์ครับโดยเทพดังกล่าวจะลงมาเกิดเป็นแมวแต่ว่าไม่ได้ลงมาตัวเปล่านะครับเพราะได้นำเอาแก้วมณีสารพัดนึกซึ่งเป็นของวิเศษประจำตัวนั้นเนี่ยนำติดตัวลงมายังโลกมนุษย์ด้วยนั่นเองครับซึ่งการที่เทพลงมาจุติยังโลกมนุษย์นั้นก็เพื่อที่จะชดใช้เศษกรรมที่ยังคงหลงเหลืออยู่ให้หมดไปนั่นเองครับผมและก่อนที่เทพองค์ดังกล่าวเนี่ยจะละสังขารแมวไปนะครับท่านก็จะประทานแก้ววิเศษที่รู้จักกันในชื่อของเพชรตาแมวให้แก่ผู้มีพระคุณหรือว่าผู้ที่เลี้ยงดูมาจนถึงวาระสุดท้ายที่ได้ชดใช้กรรมจนหมดสิ้นแล้วนั่นเองครับผมซึ่งว่ากันว่าก่อนที่แมวตาเพชรจะจากไปนั้นท่านจะเข้ามาคลอเคลียร์กับผู้ที่เป็นเจ้าของเนี่ยมากเป็นพิเศษครับเสมือนว่าจะเป็นการบอกลาครั้งสุดท้ายและเมื่อถึงวาระสุดท้ายเนี่ยแมวตาเพชรก็จะทิ้งเพชรตาแมวเอาไว้ให้เจ้าของก่อนที่จะกลับขึ้นไปบำเพ็ญตบะบนสวงสวรรค์ดังเดิมนั่นเองครับผม ซึ่งเจ้าของเพชรตาแมวบางรายเนี่ยเล่าถึงขนาดที่ว่าแมวตาเพชรนั้นได้คายอัญมณีเพชรตาแมวออกมาให้ถึงมือกันเลยทีเดียวนะครับซึ่งเรื่องราวตรงส่วนนี้ก็เป็นตำนานที่ถูกเล่าขานสืบเนื่องกันมาดังนั้นทุกคนเนี่ยจะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับผมซึ่งสำหรับเรื่องราวอำนาจลึกลับของแมวตาเพชรแล้วก็เพชรตาแมวนั้นก็คงยังไม่สามารถพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ได้แต่อย่างใดนะครับแต่ถ้าหากจะพูดถึงแมวตาเพชรในมุมมองของทางวิทยาศาสตร์เนี่ยก็ยังพอที่จะสามารถอธิบายได้อยู่นะครับว่าแท้จริงแล้วเนี่ยแมวตาเพชรเหล่านั้นก็คือแมวที่เป็นโรคต้อหินครับซึ่งแมวที่เป็นโรคต้อหินเนี่ยจะมีอาการที่มีดวงตามีลักษณะเหมือนกับแมวตาเพชรที่เขาล่ำลือกันทุกประการเลยนะครับโดยภาวะต้อหินเนี่ยสามารถพบได้ในแมวทุกช่วงอายุซึ่งโรคต้อหินเนี่ยจะทำให้แมวเนี่ยปวดตาแล้วก็ทรมานมากนะครับซึ่งถ้าหากปล่อยทิ้งไว้เป็นระยะเวลานานเนี่ยก็จะไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้นั่นเองครับผมแต่ถึงทางการแพทย์จะระบุแบบนี้ก็ตามนะครับก็ยังมีแมวที่เชื่อว่าเป็นแมวตาเพชรบางตัวเนี่ยที่ไม่แสดงอาการเจ็บปวดใดๆแถมยังดูเหมือนว่าสามารถมองเห็นได้เหมือนกับแมวปกติทั่วไปเลยนะครับซึ่งถึงแม้ว่าแมวตาเพชรนั้นจะเป็นเพียงแค่แมวที่เป็นโรคต้อหินตามหลักทางวิทยาศาสตร์ก็ตามแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นได้ง่ายๆนะครับผมแถมแมวตาเพชรที่มีลักษณะครบถ้วนตามตำราเนี่ยก็ยังคงหายากอยู่ดีครับที่ถึงแม้ว่าเราจะมีเงินมากมายก็ตามก็ยังไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับที่จะได้เห็นหรือว่าได้ครอบครองครับผมเพราะว่าการที่จะได้ครอบครองเพชรตาแมวที่มีลักษณะถูกต้องตามตำราแล้วเนี่ยเราจะต้องเลี้ยงดูแมวตาเพชรเป็นอย่างดีแล้วก็รอให้เขาเนี่ยเสียชีวิตตามธรรมชาตินะครับซึ่งเชื่อกันว่ายังขึ้นอยู่กับเรื่องของบุญวาสนาที่ทำมาตั้งแต่ชาติปางก่อนกันด้วยนะครับเพราะไม่ใช่แมวตาเพชรทุกตัวที่เมื่อตายลงไปแล้วเนี่ยตาที่เป็นต้อหินนั้นจะกลายมาเป็นเพชรตาแมวเสมอไปนะครับเพราะแมวตาเพชรบางตัวเนี่ยเมื่อตายไปแล้วตาที่เป็นต้อหินของมันเนี่ยก็เน่าสลายไปตามธรรมชาติเหมือนแมวทั่วไปด้วยครับผมดังนั้นก็ไม่ใช่ว่าแมวตาเพชรทุกตัวเนี่ยจะให้เพชรตาแมวแก่เจ้าของนะครับเพราะเชื่อว่าการจะได้ครอบครองเพชรตาแมวหรือว่าแมวตาเพชรเนี่ยมันเป็นเรื่องของบุญวาสนาครับทุกคนที่เชื่อกันว่าหากสัตว์ประเภทนี้เนี่ยมาตามรับใช้เจ้าของคนไหนก็จะนำความร่ำรวยนำทรัพย์สมบัตินำลาภยศความสุขความสรรเสริญมาให้แก่เจ้าของครับแถมยังมีเพชรตาแมวบางชนิดเนี่ยที่มีคุณสมบัติในทางแคล้วคลาดจากอันตรายแล้วก็ยังเชื่อกันว่าเพชรตาแมวนั้นมีคุณสมบัติคล้ายกับเหล็กไหลครับแต่จะต่างกันตรงที่เพชรตาแมวนั้นเกิดมาจากสัตว์ส่วนเหล็กไหลนั้นเกิดมาจากแร่ธาตุที่มีวิญญาณมนุษย์หรืออมนุษย์ยักษ์เทพเทวาหรือว่าฤาษีเนี่ยคุ้มธาตุนั้นอยู่นั่นเองครับซึ่งเพชรตาแมวที่หลายๆคนหมายปองอยากจะเป็นเจ้าของนั้นนะครับจะแบ่งเป็นสามชนิดใหญ่ดังนี้ครับเพชรตาแมวชนิดแรกนั่นก็คือชนิดใสครับผมซึ่งเพชรตาแมวชนิดนี้นะครับจะมีลักษณะคล้ายกับหินอ่อนหินลูกรังจะเป็นได้ทั้งชนิดที่มีผิวหยาบหรือว่าผิวละเอียดนะครับบางเม็ดก็จะมีสีขาวขุ่นใสขุ่นหรือว่าดำขุ่นนะครับซึ่งก็จะแล้วแต่สายพันธุ์ของแมวนั่นเองครับผมว่ากันว่าแมวตาเพชรของเพชรตาแมวชนิดนี้เมื่อตอนยังมีชีวิตอยู่เนี่ยเวลาที่มันมองเหยื่อนานๆเช่นเหยื่อประเภทจิ้งจกนกหนู สัตว์จำพวกนี้เนี่ยจะแพ้ในตาของแมวแล้วก็ตกลงมาเป็นอาหารของแมวโดยที่แมวไม่ต้องทำอะไรเลยครับทุกคนซึ่งอำนาจพิเศษตรงนี้เนี่ยจะเปลี่ยนไปนะครับหลังจากที่แมวเสียชีวิตแล้วซึ่งก็จะขึ้นอยู่กับผู้เป็นเจ้าของครับว่าจะหมั่นสร้างคุณงามความดีหมั่นสร้างบุญบารมีมากพอที่จะทำให้อิทธิฤทธิ์ของเพชรตาแมวนั้นสำแดงเดชให้เจ้าของได้หรือไม่นั่นเองครับมีใครเคยเห็นแมวของตัวเองจ้องจิ้งจกแล้วจิ้งจกตกลงมาบ้างหรือเปล่าครับไม่แน่คุณอาจจะเป็นเจ้าของแมวตาเพชรอยู่ก็ได้นะครับผม <laughs> เอาละครับสำหรับเพชรตาแมวชนิดที่สองนะครับนั่นก็คือชนิดหินใสที่มีสีครับผมสำหรับแมวตาเพชรชนิดนี้นะครับเกิดขึ้นกับแมวที่เจ้าของเนี่ยเลี้ยงดูเป็นอย่างดีส่วนมากจะเป็นแมวตาเพชรข้างเดียวนะครับเพชรตาแมวประเภทนี้เนี่ยจะมีความใสปนขุ่นในความใสนั้นเนี่ยจะมีลักษณะเหมือนเสี้ยนไผ่อยู่ในตาครับเมื่อส่องด้วยกล้องขยายเนี่ยก็จะเห็นเป็นลักษณะคล้ายกับรังผึ้งขนาดเล็กคุณสมบัติของเพชรตาแมวชนิดนี้นะครับจะมีลักษณะคล้ายกับชนิดใสเลยครับผมแต่ทว่าเพชรตาแมวชนิดนี้จะมีสีปนอยู่ด้วยนั่นเองครับตัวอย่างเช่นสีฟ้าน้ำทะเลสีเหลืองสีเขียวอมฟ้าหรือว่าสีม่วงอมชมพูเป็นต้นนะครับ สำหรับเพชรตาแมวชนิดสุดท้ายเป็นชนิดที่หายากมากๆครับนั่นก็คือเพชรตาแมวชนิดใสเป็นแก้วครับซึ่งเพชรตาแมวชนิดนี้เนี่ยจะมีลักษณะแตกต่างจากสองประเภทแรกนะทุกคนก็คือตอนที่แมวตาเพชรชนิดนี้ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยตอนมีชีวิตอยู่ดวงตามีลักษณะเป็นแบบไหนพอตายไปเนี่ยก็จะให้เพชรตาแมวที่มีลักษณะเหมือนกับตาแมวที่ยังมีชีวิตอยู่เลยครับซึ่งลักษณะของเพชรตาแมวชนิดนี้จะมีความใสมากครับทุกคนมีมิติที่ซับซ้อนมีจุดไวแสงต่างๆไม่อยู่นิ่งครับคือจะเป็นเหมือนกับตาของแมวที่ยังมีชีวิตอยู่ยังไงอย่างนั้นเลยทุกคนซึ่งเพชรตาแมวชนิดนี้จะไม่สามารถทำเลียนแบบได้เลยนั่นเองครับผมซึ่งเพชรตาแมวชนิดนี้เนี่ยหายากมากๆแล้วก็ไม่รู้นะครับว่ามีใครเป็นเจ้าของอยู่หรือเปล่าซึ่งในปัจจุบันนี้นะครับทุกคนเพชรตาแมวก็ยังคงเป็นวัตถุมงคลที่ผู้คนจำนวนมากทั้งคนไทยรวมไปถึงต่างชาติเนี่ยต่างก็อยากได้มาครอบครองนะครับถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้มีอิทธิฤทธิ์ตามที่เล่าขานกันมาก็ตามเพชรตาแมวเนี่ยมันก็ยังคงเป็นของหายากอยู่ดีครับทุกคนซึ่งมีโอกาสเกิดขึ้นราวๆหนึ่งในล้านเลยนะครับดังนั้นราคาของเพชรตาแมวเนี่ยจึงมีราคาสูงมากๆโดยเฉพาะเพชรตาแมวที่มีลักษณะดีหรือว่าเป็นของเก่าแก่ที่มีอายุหลักร้อยปีขึ้นไปเนี่ยจะมีราคาสูงเกินหลักสิบล้านบาทขึ้นไปเลยนะครับแต่ยังไงก็ตามนะครับเพชรตาแมวที่จะทำการซื้อขายในหลักราคานี้ได้เนี่ยจะต้องผ่านการรับรองจากสถาบันต่างๆที่น่าเชื่อถือครับตัวอย่างเช่นสถาบันวิจัยและพัฒนาอัญมณีและเครื่องประดับแห่งชาติหรือว่ามีใบรับรองว่าเป็นวัตถุธรรมชาติจากกรมทรัพยากรธรณีเป็นต้นนะครับซึ่งถ้าหากเพื่อนๆคนไหนครอบครองเพชรตาแมวอยู่หรือว่าเคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับเพชรตาแมวเนี่ยก็ลองคอมเมนต์แชร์ประสบการณ์ให้ผมฟังหน่อยนะครับจะได้เป็นประสบการณ์ให้แก่เพื่อนๆอีกหลายๆคนได้นั่นเองครับผมและนี่ก็คือเรื่องราวของเพชรตาแมวที่ผมนำมาฝากทุกคนในวันนี้นะครับถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับและถ้าชอบมากๆก็แชร์คลิปไปให้เพื่อนดูด้วยนะครับผมซึ่งถ้าหากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนเนี่ยผมต้อง กราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวของอะไรก็รอติดตามชมกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอถัดไปครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย